Different target, different tricks. I've got something for everybody.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Garena ROV นะ เพราะว่ามี hero ตัวใหม่เข้ามาแจมกับอาณาจักรอาร์เซนอลอีกหนึ่งตัว ซึ่ง hero ตัวนี้บอกเลยว่ามีหลายๆคนครับกำลังรอเขาอยู่นะเขาคือหนุ่มแว่นปริศนา พร้อมกับปืนกระสุนหลายสี โอ้โห วันนี้เราไปพบกับ character ตัวใหม่ขององค์กรลับ Shadow Hand โซ
Three wishes, one shot.
น
Not bad if I say so myself.
ว้าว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 โอ้โห เทจัดประหลัดบอกเหลือเกินนะครับทำไมเขาดูร้ายๆทำไมดูร้ายๆดูลึกลับเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยเราได้เห็นเขามาแล้วนะครับใน cinematic เปิดตัวอาเล่นตอนสุดท้ายเป็นตัวละครลับวันนี้นะครับเขาเข้ามาที่เซิร์ฟไทยและเซิร์ฟไต้หวันเรียบร้อยกันแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับในภาษาจีนแมนดารินจะเรียกว่าโซเวน在台湾的他们叫โซเวนไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งบ้านเรานะครับก็เรียกว่าโซนหรือว่าถ้าจาก Hero Spotlight นะพี่วินซี่อ่านทอนก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่เรียกคราวนี้ไม่ต้องรอช้านะแปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องของพ่อหนุ่มโซนคนนี้กันดีกว่า ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย โซนเกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยแห่งเมืองคาเซล พ่อแม่ของเขาล้วนมาจากตระกูลโด่งดังทำให้เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี มีทุกอย่างที่เขาต้องการ อีกทั้งเขายังเป็นเด็กที่ฉลาดเกินวัยทำให้เขาโดดเด่นจากเด็กวัยเดียวกัน เด็กอัจฉริยะผู้นี้มีความลับในใจตั้งแต่วันเกิดที่เขาอายุครบ6 ขวบ วันที่พ่อแม่ได้บอกว่าทั้งสองเป็นสมาชิกคนสำคัญขององค์กร Shadow Hands เขาจึงได้เข้าใจว่าทำไมมักจะมีคนแปลกๆมาเยี่ยมที่บ้าน อีกทั้งในบ้านมีบรรยากาศพิลึกชอบกลมาโดยตลอด และพ่อแม่ชอบเล่าถึงเหตุการณ์นองเลือด และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนเผ่าอื่นๆให้ฟังเรื่อยมา จากการแนะนำของพ่อแม่ โซนจึงได้กลายเป็นสมาชิกขององค์กรนี้เช่นกัน เขาได้เริ่มเรียนรู้วัฒนธรรมขององค์กร และยังได้เข้าร่วมการตัดสินใจในเรื่องต่างๆขององค์กรอีกด้วย อำนาจขององค์กรนั้นยิ่งใหญ่มาก แถมยังมีพลังทรัพย์มากมายมหาศาล แต่โซนไม่คิดว่าทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้เขาบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นั้นได้ เมื่อรู้ว่าความฝันของตนจะไม่ประสบความสำเร็จ เขาจึงตั้งใจคิดถึงผลได้ผลเสียของการหลุดพ้นจากองค์กร แต่สุดท้ายก็ได้ล้มเลิกความคิดที่ไม่เป็นจริงนี้ Shadow Hands ไม่มีที่ยืนให้กับผู้ทรยศ อำนาจขององค์กรนี้อยู่เหนือทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถต้านทานได้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดและกระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมกับองค์กรมากขึ้น เขาสามารถอาศัยความฉลาดของตนเพื่อจัดการทุกปัญหา อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม แต่ในขณะเดียวกัน Thorne ก็แอบเพิ่มอำนาจของตนเองในองค์กรอย่างลับๆ หน่วยสายลับสืบสวนข้อมูลที่ภายนอกดูเหมือนว่าจะเป็นคนขององค์กร Shadow Hands แต่เบื้องหลังแล้วหน่วยนี้ขึ้นตรงกับเขาโดยตรง นอกจากนั้นยังมีปืนปีศาจที่มาจากห้องทดลอง The Abyss เขาได้รับชิ้นส่วนสิ่งมีชีวิตจากปีศาจ Abyss และฟื้นร่างชิ้นส่วนนี้ทำให้เขาสามารถทำพันธสัญญาปีศาจกับปืนคู่ใจได้สำเร็จ และกลายเป็นเจ้าของปืนปีศาจที่แท้จริง หลายปีผ่านมา Thorne ได้พัฒนาหน่วยสายลับของตนจนเติบโตอย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีพลังจากปืนปีศาจที่สามารถต่อกรกับศัตรูทุกรูปแบบ ในตอนนี้เขาปลอมตัวเพื่ออาศัยอยู่ในโลกใต้ดินแห่งคาเซล โดยที่ไม่มีผู้ใดรู้เลยว่า ผู้นำรุ่นใหม่ที่โด่งดังผู้นี้ จริงๆแล้วเขาเป็นแค่เด็กนักเรียนวัยมัธยมคนหนึ่งเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Thorne นะฮะหรือพี่จะเรียกว่า Thorne ดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะนะพี่เรียก Thorne ดีกว่าตามพี่วินซี่นะฮะโอ้โห ประวัติของเขาเนี่ยถึงจะมีน้อยแต่ว่ามันทำให้เราเห็นมิติหนึ่งของเขาเลยนะครับเป็นไงล่ะพ่อหนุ่มแฮร์รี่คนนี้นะแว่นกลมแฮร์รี่พร้อมกับกางเกงขาสั้นนะ หน้าตาแบบฉลาดสุดๆ mega clever มากๆนะแถมยังรวยอีกนะ คืออะไรจะ perfect ขนาดนี้เนี่ยซึ่งก่อนอื่นที่จะพูดถึง detail เสริมที่ Garena ปล่อยมาเยอะมากของเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอย้อนไปเล่ามังงะ EP 003 กันก่อนนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะต่อจาก EP 002 เลยก็คือตอนจบของ 002 คือ Butterfly เจอแอเลนแล้วตกใจใช่ไหมฮะซึ่งใน EP 003 เนี่ยก็คือทั้งสองเนี่ยจ้องหน้ากันโดยแบบไม่ทันได้คุยอะไรเยอะเพราะต่างคนต่างตกใจอยู่นะฮะแล้วก็คนของ Shadow Hand เนี่ยออกตามล่าแอเลนมาเจอเขาพอดีนะทำให้ทั้งสองนะต้องหนีขึ้นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เกิด moment เงียบนะครับนั่งคนละฝั่งนะตาจ้องตามีความเขินนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้บัตเตอร์ฟลายนึกถึงอดีตครับนึกถึงภารกิจที่เธอเนี่ยเคยไปทำร่วมกับอาเลนตอนเด็กเนี่ยครับพี่เนี่ยได้เล่าไปในเนื้อเรื่องของอาเลนแล้วนะครับอันนี้จะเป็นขยายส่วนนั้นนะซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเหมือนเป็นการทดสอบนะถ้าผ่านเนี่ยทุกคนจะได้เป็นนักดาบกลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปสถานที่ที่หนึ่งนะครับแล้วพอไปถึงสถานที่เนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนโดนกลุ่มคนลึกลับล้อมเอาไว้ ซึ่งพี่ก็ยังคิดนะว่าอันนี้น่าจะเป็นคนของ Shadow Hand นะน่ากลัวมากแบบใส่หน้ากากใดๆนะซึ่งพวกเด็กอ่ะก็ต่อสู้เพราะตอนแรกคิดว่ามันเป็นการทดสอบใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ฮะคนพวกนี้นะทำร้ายเด็กที่ขัดขืนด้วยนะพี่ไม่แน่ใจว่าฆ่าหรือเปล่านะซึ่งแอเลนนะเห็นดังนั้นนะเขาก็เลยใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อให้บัตเตอร์ฟลายเนี่ยหนีไปเนี่ยฮะซึ่งอาเลนเนี่ยก็โดนจับใช่ไหมแล้วก็โดนฟันต่อหน้าบัตเตอร์ฟลายอ่ะโอ้โห ซึ่งภาพติดตาบัตเตอร์ฟลายนี้นะฮะมันน่ากลัวมากซึ่งในเนื้อเรื่องของแอเลนเนี่ยเขาได้เล่าหลังจากนั้นว่าหลังจากที่บัตเตอร์ฟลายหนีมาได้เนี่ยเธอก็เศร้าอยู่พักหนึ่งนะเพราะคิดว่าอาเลนเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะฮะแต่ fact จริงๆอาเลนเนี่ยโดนชาโดว์แฮนจับไปล้างสมองแล้วก็ฝึกให้เป็นนักฆ่าเนาะแล้วหลังจากนั้นนะบัตเตอร์ฟลายนะก็ถูกดึงกลับมาใน moment ปัจจุบันบนรถไฟฟ้านะเพราะว่ามีพลังมนต์ดำเนี่ยเข้ามาโจมตีคือเมืองนี้น่าสงสารมากเลยนะน้องๆคิดดูนะรถไฟฟ้าโดนโจมตีรัวๆทีเดียวน่ากลัวมากถ้าเราไปนั่งด้วยเราจะหนียังไงเนี่ยเราเป็นคนธรรมดาใช่ไหมซึ่งคนที่โจมตีก็ไม่ใช่ใครนะก็คือกลุ่มที่ล่าทั้งสองคนนั่นแหละนะฮะซึ่งทั้งสองก็กระโดดลงมาจากรถไฟฟ้าลงมาสู้บนพื้นดินนะครับซึ่งอาเลนเหมือนเดิมครับบอกว่าให้บัตเตอร์ฟลายเนี่ยหนีไปซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ซ้ำกับตอนวัยเด็กที่เป็นแผลในใจของบัตเตอร์ฟลายตลอดนะว่าถ้าวันนั้นเธออยู่สู้เนี่ยอาเลนอาจจะไม่หายไปนะฮะทำให้ครั้งนี้นะบัตเตอร์ฟลายนะตัดสินใจต่อสู้เคียงข้างอาเลนครับจนชนะไอ้พวกนั้นมาได้นะครับแล้วก็เธอเนี่ยก็ได้เหรียญนะครับที่ติดอยู่บนเสื้อคนของ Shadow Hand มาด้วยนะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการเฉลยเหตุผลจาก cinematic เปิดตัวแอเลนว่าทำไมบัตเตอร์ฟลายถึงมีเหรียญสีแดงของ Shadow Hand ที่ใช้เปิดประตูลิฟต์ลับที่สำนักงานใหญ่ของ Shadow Hand อันนั้นเนี่ยฮะแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ตัดไปที่เมืองเมลดานะครับในร้านเหล้าซึ่งตอนแรกบัตกับอาเลนเนี่ยอยู่เมืองคาเซลนะฮะซึ่งในร้านเหล้านี้ก็มีเซลิก้านะนั่งดื่มอยู่กับไวโอเลตลาวิลลูอี้นะครับแล้วก็มีซาต้านะครับแต่ว่าคนที่ดู enjoy ที่สุดก็คือน่าจะเป็นลาวิลที่ซบอยู่นะฮะมีการแซวว่าผู้ชายบ้าอย่างนี้ใครจะชอบลูอี้มีการแบบเขินนะพี่คิดว่าลูอี้อาจจะชอบลาวิลอยู่ก็ได้นะแต่คนที่ไม่ enjoy เลยก็คือซาต้านะดูยังคงเศร้ากับเหตุการณ์ใน cinematic เปิดตัวของเขาอยู่นะฮะที่แบบโดนภาพลวงตาเห็นว่าพ่ออะไรแบบนี้นะครับซึ่งเนื้อเรื่องส่วนนี้มันไม่ได้บอกอะไรมากมันบอกว่าไวโอเนี่ยจะไปที่คาเซลนะครับซึ่งในมังงะแปลผิดอีกแล้วบอกไปคาโน่จริงๆไปคาเซลเนี่ยแล้วทีนี้ไทม์ไลน์มันก็มาเชื่อมต่อด้วย cinematic เปิดตัว thorne นะฮะก็คือไวโอเลตเนี่ยเดินทางมาที่คาเซลแล้วเพื่อตามหาบัตเตอร์ฟลายแล้วอยู่ดีๆเนี่ยตอนที่เธอตามหาอยู่เนี่ยเธอได้เห็นภาพหลอนนะที่เกิดจากสร้อยรูปวงแหวนที่มีเด็กสาวที่กลายเป็นซอมบี้ให้เธอตอนมังงะตอนแรกนะซึ่งก็แบบภาพหลอนนั้นค่อนข้างน่ากลัวนะแล้วก็คนที่เรียกสติไวโอเลตกลับมาคือ thorne ครับสรุปว่าทั้งสองเนี่ยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยซึ่งไวโอเลตเนี่ยก็ได้ข้อมูลจาก thorne ว่าบัตเตอร์ฟลายเนี่ยถูกชาโดว์แฮนจับตัวไปซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะที่เฉลยตอนจบคลิปเปิดตัวอาเลนนะฮะซึ่งตอนเปิดตัวอาเลนเราจะรู้แค่ว่าคิวเลียนคลุบแล้วก็หายไปเลยนะครับสรุปว่าโดนจับนะจ้าสองคนอาเลนกับบัตนะฮะพอไวโอรู้นะครับเธอจึงตัดสินใจไปที่สำนักงานใหญ่ Shadow Hand พร้อมกับ thorne นะครับซึ่ง thorne เนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับแต่เขาเป็นสมาชิกที่ต้องการทำลายองค์กรนี้มันก็เสริมจากเนื้อเรื่องที่พี่ได้เล่าด้านบนนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนฉลาดและเขาก็พยายามสืบหาข้อมูลองค์กรนี้อย่างลับๆนะฮะซึ่ง detail อีกอย่างที่เรารู้คือพ่อหนุ่มแว่น thorne เนี่ยคือรวยมากรวยสุดๆคือจะไปที่สำนักงานใหญ่ Shadow Hand ครับซึ่งมันจะห่างจากเมืองคาเซลประมาณ30กิโลเขาเนี่ยมีคนขับรถส่วนตัวจ้าคือแบบมีการ request แชมเปญใดๆมีการกินขนมเค้กในรถฮัลโหล รวยจ้าจ้าตอนนี้พอแบบคิดถึงคนที่แบบรวยใช้ชีวิตสบายๆพี่จะนึกถึงเพลงแซดบังเลยที่มันร้องว่าบังไม่ได้มีแค่ตั้งหัวใจก็มีทำไมถึงทิ้งกันเธอนั้นก็ไปกับมันเพราะว่าบ้านฉันมันดันขายน้ำมันบอกเลยบัง thorne นี่ของจริงนะบัง thorne นะฮะซึ่งพอเขามาถึงที่นะครับก็สามารถเข้าไปที่องค์กร Shadow Hand โดยใช้เหรียญสีแดงที่มีตราองค์กรนะครับซึ่งพี่คิดว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นกุญแจที่ชาว Shadow Hand ทุกคนมีนะครับเปิดประตูเข้าไปโดยที่ thorne เนี่ยหลอกยามที่เฝ้าด้านหน้าว่าพาไวโอเลตซึ่งเป็นเด็กใหม่เนี่ยมาดูสถานที่นะครับซึ่งไวโอเลตก็ได้เปลี่ยนชุดด้วยนะเป็นชุด Shadow Hand ซึ่งรัดมาก <coughs> รัดสุด <coughs> รัดเวอร์ <coughs> คือเห็นแล้วแบบอู้ นิดนึงนะครับแล้วพอทั้งสองเนี่ยกำลังลงไปที่บันไดวนเพื่อไปด้านล่างนะก็ได้เจอกับลาวิลครับซึ่งเหมือนลาวิลเนี่ยเข้ามาสำรวจที่นี่นะแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปแตะโดนอะไรสักอย่างแล้วก็โดนคนของ Shadow Hand ตามเขาก็เลยวิ่งขึ้นมาด้านบนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นตัวทำให้เนื้อเรื่องที่เครียดที่ระทึกเนี่ยเบาขึ้นมาตลกขึ้นมาพี่ชอบมากเลยนะคือเหมือน Quicksilver มากเลยอ่ะคือแบบมานิดเดียวแต่แย่งซีนทุกคนเนี่ยซึ่งไวโอเลตก็แบบบ่นนะคือเจอเจ้าลาวิลทุกครั้งซวยทุกครั้งนะครับแล้วก็ลาวิลก็หนีไปอย่างเร็วเลยนะคืองงมากจริงๆนะดีๆพี่ชอบพี่ชอบและหลังจากนั้นนะคนของ Shadow Hand ก็ตามขึ้นมานะครับ thorne กับไวโอก็ได้ต่อสู้กับคนพวกนั้นนะที่ไล่ล่าลาวิลแล้วอยู่ดีๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาฮะปรากฏว่ามีเสาส่งวิญญาณนะทะลุขึ้นมาจากใต้ดินซึ่งเสานี้เนี่ยเราไม่ได้เจอครั้งแรกนะเราเคยเจอมาแล้วถึง2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยที่เมืองเมลดานะในคลิปเปิดตัวซาต้านะไอเสานี้แหละที่ทำให้ซาต้าคลั่งขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วก็ตอนที่2คือคลิปเปิดตัวแอเลนนะครับที่ชั้นใต้ดินน่ะที่มันแบบเป็นรูปคนแอเลนเยอะๆที่มันอยู่ background ด้านหลังคือเสานี้นะฮะและถ้าใครประติดประต่อได้เนี่ยสถานที่นั้นมันก็คือที่นี่นั่นเองนะคือสำนักงานใหญ่ขององค์กร Shadow Hand นะฮะซึ่งพอย้อนไปดูที่ต้นคลิปนะคนขายหนังสือพิมพ์เนี่ยบอกว่าคิวเลนกำลังทำการใหญ่อะไรบางอย่างแล้วก็หักหน้าผู้ใหญ่ในเมืองโอ้โหใหญ่จริงครับพี่คิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับพลังความมืดอย่างแน่นอนเนี่ยเห็นสีหน้าคิวเลนไหมล่ะเหมือนแบบ <laughs> ข้าได้วางแผนไว้แล้วอะไรแบบนี้มันต้องเกิดอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเสานี้มันไม่ได้ผุดมาแค่ที่เดียวนะมันผุดมา3ที่นะจากแผนที่นะทางซ้ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นเมืองคาเซลนะครับตรงกลางน่าจะเป็นที่นี่ครับสำนักงานใหญ่ของ Shadow Hand และทางขวาเนี่ยคือเมืองเมลดาเห็นไหมมันก็จะเห็น character เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบัตกับแอลเลนเนี่ยโดนขังอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เซริก้าที่เมืองเมลดานะเมาหลับอยู่นะฮะแล้วก็ไบรท์น่ายังอยู่ที่คาเซลนะฮะและตอนท้ายคลิปนะครับก็มีตัวละครลับเราเห็นแค่ใบหน้าส่วนล่างสีฟ้านะพี่ก็ยังคิดว่าเป็นลอเรียนอยู่นะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีประตูแล้วแต่ขาดกุญแจอันนี้ก็ต้องเป็นปริศนาต่อไปนะฮะซึ่งพี่ก็คิดเล่นๆนะว่าไอ้เสานั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเข้าให้ปีศาจเข้ามาที่นี่หรือมันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับภาพหลอนของไวโอตอนต้นคลิปก็ได้นะว่าเสานี้อาจจะทำให้คนตายเลยแบบนี้นะเห็นไหมเกร็ดเยอะมากเนื้อเรื่องมันมี detail เยอะมากเนี่ยเด็กๆคือพี่ก็ชอบเล่าพี่ก็เลยแบบเอามาใส่ในคลิปนี้ด้วยนะฮะถึงจะเป็นการเปิดตัว thorne ก็จริงแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับหลายคนมากๆเลยพี่ชอบสุดๆเนื้อหาโคตรแน่นเลยมาเดี๋ยวคราวนี้นะครับนอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ยพี่ก็มีข้อมูลของอาวุธของ thorne นะครับซึ่งน่าสนใจ มากๆ จากเนื้อเรื่องได้รู้ไปแล้วนะว่าอันนี้คือชิ้นส่วนของปีศาจที่ Thorne เนี่ยได้ไปทำพันธสัญญานะซึ่งจากคลิปเปิดตัวเนี่ยทำให้เรารู้ detail ว่าปืนปีศาจอันนี้พูดได้ด้วยนะเขาพูดว่าเขาได้กลิ่นพลังที่คุ้นเคยจากไวโอนะฮะซึ่งพี่ก็ว่าพลังที่คุ้นเคยน่าจะเป็นพลังความมืดที่มาจากจี้รูปวงแหวนที่ทำให้เธอเห็นภาพหลอนภาพน่ากลัวอันนั้นก็ได้นะฮะซึ่งเท่มากปืนของ Thorne เนี่ยเขาสามารถใส่กระสุนได้ 3 แบบนะซึ่งการีน่าเนี่ยได้ทำอินโฟกราฟิกมาอธิบายนะพี่อธิบายคร่าวๆนะคือกระสุนมี 3 แบบ 3 สีใช่ไหมเก็บได้ 3 stack ซึ่งตอนที่เรากดเนี่ยเรากด skill 1มันจะให้เลือกสี ถ้าเรายิงเก็บ stack ครบทั้ง 3 สีสีเดียวกันเนี่ยก็จะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆกัน และเราสามารถผสมสี stack เนี่ยได้ด้วยนะคือแบบเหมือนเหลือง 2 ม่วง 1 อะไรแบบนี้นะเข้าไปดูในเพจการีน่านะฮะโอ้โหสุดจัดจัดจริงๆ ตอนแรกมีคนสงสัยนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวร้ายหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับเวเรสหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยพี่คิดเอาเองนะว่าเวเลสกับ Thorne น่าจะคล้ายกันตรงที่ว่าทั้งสองเนี่ยไปทำพันธสัญญากับอบิสบางอย่างนะเวเลสก็บูชายัญด้วยเลือด Thorne ก็ไปทำพันธสัญญากับปืนปีศาจทำให้เขาเนี่ยมีอาวุธที่ดูร้ายแรงดูแรงแรงร้ายๆเอาดิตอนแรกพี่ก็คิดนะว่า Thorne เป็นตัวร้ายแน่ๆดูหน้าตาดูอาวุธร้ายแน่ๆแต่ที่ไหนได้ครับการีน่าสับขาหลอกจ้าเห็นไหมเราดูคนเราอย่าดูที่ภายนอกนะฮะตัวละคร Shadow Hand อีก 2 ตัวก็น่าติดตามไม่แพ้กันนะไม่ว่าจะเป็นซิเนสเทรียหรือเด็กสตาร์นะเพราะว่าเห็นไหม Thorne ก็ไม่ได้ร้าย2คนนั้นอาจจะไม่ร้ายด้วยก็ได้ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะพี่ชอบประวัติของตัวใหม่ๆมากๆเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการีน่าจะปล่อยประวัติเนื้อแล้วไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้เนี่ยมีเกร็ดต่างๆมีความเชื่อมโยงกับ character ตัวที่มีอยู่แล้วหลายๆตัวนะโอ้โหชอบมากๆเลยก็หวังว่าคลิปนี้นะอัดแน่นแบบนี้น้องๆจะชอบกันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดพี่สามารถสมัครได้นะครับขอตัวไปเล่นเกมก่อนไปแล้วสวัสดีครับ